สวัสดีจ้าทุกคน kob lifestyle มาแล้ว สวัสดีตอนเช้าท่ามกลางบรรยากาศฝนตกกับโดนสามีทิ้งให้ไปทำงานเองจ้าวันนี้มาสถานีรถไฟนะจ๊ะรถไฟไฟ BTS นั่นแหละทุกคน เป็นรถไฟเร็วเนาะนี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคนนี่ค่ะรถไฟเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคือ BTS บ้านเราแหละแต่ข้างในที่นั่งจะเดี๋ยวจะให้ดูที่นั่งแล้วกันเนาะนี่มีคนผ่าน <laughs> เขาเห็นเองถ่ายรูปเขาก็ <laughs> ฉันผ่านได้ไหมบอกได้ได้ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไปเลยไปเลย <laughs> เออเนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะก็เงียบๆนิดนึงทุกคนหนาวด่ะนี่ก็มีป้ายให้บอกเนาะว่ารถไฟต่อไปจะมากี่โมงแล้วมันจะไปลงสถานีไหนเบิ่งตอนนี้อยู่บนรถไฟจ้าทุกคนนี่จ้าที่นั่งเขา ที่นั่งอู้กว้างขวาง นิ่มสบายทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะนี่จ้า ถ่ายอะไรมากไม่ได้ดอกให้ดูแต่หน้าคนสวยไปก่อนละกันเนาะ <laughs> เยอะ นี่ไงบรรยากาศเขาเป็นอย่างงี้จ้าทุกคนมีป้ายบอกค่ะว่าสถานีต่อไปเป็นอะไรนะเป็นป้ายไฟเนาะแล้วก็ดูสิความสะอาดสะอ้านของเขานี่ยอมรับว่าสะอาดจริงๆทุกคนสะอาดมาก เออสะอาดพอๆเอ็งว่าสะอาดกว่า BTS หน่อยนะ เนี่ยจ้ะพื้นเขาก็สะอาดเป็นพื้นพรมหมดเลยจ้ะทุกคน นี่บรรยากาศ ลงจากรถไฟก็เดินมาโรงเรียนจ้ะนี่ทางเดินไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะโรงเรียนที่นี่จะบอกไปก่อนนะจะไม่เหมือนโรงเรียนประเทศไทยมองไปก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งนะทุกคน เหมือนบ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวชี้ดูนะนี่นี่นั่นนะจ๊ะโรงเรียนว่าเหมือนบ้านไหมเหมือนบ้านเออ ไม่ค่อยไม่มีธงอะไรบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นโรงเรียนไม่เหมือนที่ไทยเนาะว่าเออมีธงบ่งบอกว่าเป็นโรงเรียนนะโรงพยาบาลอะไรเห็นชัดเจนแต่ที่เนี่ยจะดูไม่ค่อยออกหรอกทุกคนเออนอกจากจะมีชื่อข้างหน้าอันนี้สนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นพาเด็กน้อยมาเล่นตอนเช้าทุกวันจ้ะทุกคนเขามาก็เนี่ยค่ะเปิดประตูรั้วนี่ เปิดประตูรั้วเข้าไปวันนี้แชะแชะเด็กน้อยไม่ได้เล่นสนามอีกแล้ววันนี้เบื่อเดให้อยู่แต่ข้างในห้อง เออ เราก็ล็อกนี่ค่ะป้ายโรงเรียน เป็นป้ายอยู่แค่นี้แหละ ดูดิดู Nursery นะคะแล้วเราก็จะไปกดออดเนาะทุกคนเพื่อรอให้เขาข้างในเปิดให้เป็นการ save เนาะทุกคนแค่นี้ละจ้าทุกคนบ๊ายบายทำงานก่อน